ครับขอเรียนถามท่านผู้จัดการไฟฟ้าครับในในณขณะนี้ที่ตำบลวังลี่นะครับเสาไฟฟ้าล้มเยอะไหมครับ
ก็มีจำนวนเสาแรงสูงจำนวนสองต้นครับแล้วก็เสาแรงต่ำ สองต้นรวมทั้งมีเสารับหลังมิเตอร์อีกสองต้นครับที่ได้รับความเสียหายจาก ภัยธรรมชาติในครั้งนี้ครับ
แล้วในส่วน ขณะนี้จ่ายไฟได้หรือยังครับ
มี <clears throat> มีเราพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบางส่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนส่วนใหญ่ก็ ในบริเวณที่นอกเหนือจากเสาล้มนี่เราก็สามารถจ่ายไฟ เข้าสู่สภาวะปกติได้แล้ว แล้วประกอบกับ ประเด็นปัญหาในส่วนของที่เสาล้มนี่เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรีนะส่งทีมงานมาช่วยเหลือเราเพื่อ เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าถึงแม้ว่าคืนนี้ อาจจะในส่วนที่ เสียหายตรงนี้อาจจะยังไม่สามารถจ่ายไฟคืนได้แต่ว่าเราก็จะ ดำเนินการนะครับเพื่อ แก้ไขปัญหา ในส่วนของ ชาวบ้านประชาชนที่รับความเดือดร้อนเช่นในส่วนของผู้ที่ชาวบ้านที่ นำรถเข้าไปในบ้านแล้วก็ ยังไม่สามารถนำรถออกมาได้คืนนี้เราก็อยากจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตรงส่วนนี้ก่อนนะครับคือทำให้ได้มากที่สุดประกอบกับ สภาพอากาศ ถ้าเกิด ไม่มีฝนฟ้าตกลงมาเราก็จะทำงานแก้ไขปัญหานี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ อยากจะแจ้ง ทางผู้สื่อข่าวว่าและให้ทำการคือมีการแจ้งให้ประชาชนทราบว่าเราจะพยายามแก้ไขปัญหาแล้วจ่ายไฟคืน นะครับนี้ให้เวลาที่เร็วที่สุดนะครับ เป็นการบริการประชาชนให้ได้รับความพึงพอใจสูงสุดนะครับ
คาดว่าใช้เวลา กี่ชั่วโมง
ผมคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะ อยาก ถ้าระดมทีมได้เต็มที่ขนาดนี้ก็น่าจะไม่เกิน สิบสามนาฬิกาของพรุ่งนี้ครับ
ก็คือไม่เกินบ่ายบ่ายโมงพรุ่งนี้ก็จะสามารถจ่ายไฟได้ตามปกติ
ต้องครับ